สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภชาสันเกษมเป็นนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ ชั้นปีที่หนึ่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดเกี่ยวกับโภชนาการสำหรับผู้สูงอายุค่ะ ในวัยผู้สูงอายุนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย จิตใจ และอารมณ์ โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงด้านสรีระร่างกายที่มีผลต่อการรับประทานอาหารนะคะ เช่นการย่อย การดูดซึม รวมไปถึงการรับกลิ่นและรสที่ที่เปลี่ยนไปค่ะ ส่งผลให้เกิดอาการเบื่ออาหาร กินน้อย หรือบางคนเลิกกิน ทำให้กินไม่หลากหลาย พอนานวันเข้าสารอาหารที่ได้รับจะไม่ครบถ้วน กลายเป็นปัญหาทางโภชนาการในผู้สูงอายุได้ ดังนั้นหากให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพที่ดีห่างไกลโรค จำเป็นต้องใส่ใจเรื่องของอาหารตั้งแต่การเลือกเมนูอาหารที่เหมาะสม วัตถุดิบที่สด สะอาด และปลอดภัย เพื่อให้พลังงานและสารอาหารได้อย่างครบถ้วนค่ะ การดูแลโภชนาการนะคะ ก็คือการเลือกอาหารที่ดีและมีประโยชน์ ผู้สูงอายุนะคะยังเป็นวัยที่ต้องการพลังงานและสารอาหารเหมือนกับบุคคลวัยอื่นๆนะคะ เพียงแต่ต้องการในปริมาณที่ลดน้อยลงและต้องการครบถ้วน ห้า หมู่ โดยมีโปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน และเกลือแร่ ในปริมาณที่พอเหมาะและครบถ้วนเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายค่ะ อาหารห้าหมู่สำหรับผู้สูงอายุนะคะ อาหารหมู่ที่หนึ่ง โปรตีนประเภทเนื้อสัตว์ นมไข่ ผู้สูงอายุต้องการสารอาหารกลุ่มนี้มากกว่ากลุ่มอื่นๆ เพราะว่าอาหารกลุ่มนี้นะคะจำเป็นในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย ทดแทนส่วนต่างๆของร่างกาย ได้แก่พวกเนื้อสัตว์ ไก่ หมู เนื้อ ควรได้รับ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กรัมต่อวันค่ะ ถ้าให้ดีนะคะควรจะเป็นเนื้อปลาเพราะว่าย่อยง่ายแล้วก็มีไขมันต่ำค่ะ แล้วก็ควรดื่มนมอย่างน้อยวันละ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หรือว่า หนึ่ง แก้ว เป็นนมพร่องมันเนย บริโภคไข่ไก่อย่างน้อยสัปดาห์ละ สามถึงสี่ ฟอง สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวนะคะ ก็คือโรคไขมันในเลือดสูง ควรลดจำนวน หรือเลือกทานเฉพาะไข่ขาวเท่านั้นค่ะ อาหารหมู่ที่สองนะคะ ประเภทคาร์โบไฮเดรต ประเภทแป้ง และน้ำตาล ควรได้รับประทานข้าวกล้อง เผือก มัน ธัญพืช และผลิตภัณฑ์จากแป้งที่ผ่านการขัดสีน้อย เช่น ก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน บะหมี่ และแมกกะโรนีค่ะ อาหารหมู่ที่สามนะคะ ผักต่างๆ โดยรับประทานผักหลากหลายสีนะคะ ด้วยวิธีการนำไปต้ม นึ่ง สุก ให้สุกนะคะ หั่นให้ชิ้นเล็กๆ เพื่อให้เคี้ยวง่าย ผักใบเขียวนะคะ ควรรับประทานประมาณ สองทัพพีต่อวัน เช่น คะน้า ตำลึง ผักบุ้ง ผักสีเหลืองหรือว่าสีส้มนะคะ ควรรับประทานประมาณ หนึ่งทัพพีต่อวัน เช่น ฟักทอง แครอท และมะเขือเทศค่ะ อาหารหมู่ที่สี่นะคะ ผลไม้ต่างๆ ผู้สูงอายุสามารถรับประทานผลไม้ได้ทุกชนิด และควรรับประทานผลไม้ทุกวัน เพื่อให้ได้รับวิตามินซีและเส้นใยอาหาร เลือกรับผลไม้ เลือกรับประทานผลไม้ที่เคี้ยวง่าย เนื้อนุ่ม เช่น มะละกอ กล้วยสุก ส้มวันละไม่เกิน สาม กำมือค่ะ อาหารหมู่ที่ห้านะคะ ประเภทไขมัน ควรบริโภคไม่เกินวันละ สอง ช้อนโต๊ะ และเลือกกินไขมันที่มาจากพืช เลือกใช้ไขมัน เลือกใช้น้ำมันพืชในการปรุงอาหารแทนน้ำมันจากไขมันสัตว์และน้ำมันมะพร้าวค่ะ อาหารที่ผู้สูงอายุควรหลีกเลี่ยงนะคะ หนึ่ง อาหารที่มีรสจัด รสจัด หวานจัด เค็มจัด เช่นขนมไทย ลูกอม ไอศกรีม ช็อกโกแลต น้ำ น้ำพริก ส้มตำ ต้มยำค่ะ อาหารประเภทที่สองนะคะ ก็คืออาหารประเภททอด อาหารฟาสต์ฟู้ด รวมทั้งเนื้อสัตว์ติดมัน หนังสัตว์ ซึ่งมีปริมาณไขมันที่สูง เช่นปาท่องโก๋ กล้วยทอด มันทอด หมูสามชั้นทอด เนื่องจากอาหารเหล่านี้ย่อยยาก ทำให้ท้องอืดแล้วก็แน่นท้องได้ค่ะ สาม อาหารแบบแปรรูปชนิดต่างๆ เช่นอาหารกระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไส้กรอก ลูกชิ้น หมูยอ แหนม อาหารที่มีเชื้อจุลินทรีย์ ใช้วัตถุกันเสีย และสารอาหารเคมีปรุงแต่ง สี รสชาติ กลิ่น เพื่อใช้ในการถนอมอาหารค่ะ และอาหารที่สี่นะคะ อาหารประเภทหมักดอง อาหารที่ใช้ อาหารที่เป็นหมักแล้วก็ดองนะคะ จะมีโซเดียมที่สูงมาก เช่น เต้าหู้ยี้ ผักกาดดอง หน่อไม้ดอง และก็ผลไม้ดองต่างๆค่ะ ห้านะคะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กาเฟอีน หรือว่าการสูบบุหรี่ นอกจากจะไม่เป็นผลดีต่อร่างกายแล้วยังส่งผลให้ร่างกายอ่อนแอและมีโรคภัยต่างๆตามมาได้อีกค่ะ ทำอย่างไรนะคะ หากผู้สูงอายุเบื่ออาหาร อย่างแรกนะคะ เราก็เปลี่ยนรูปแบบอาหารให้รับประทานง่ายขึ้นค่ะ จากเนื้อสัตว์ที่เป็นชิ้นๆ ก็มาเป็นเนื้อสัตว์ที่สับละเอียด หรือว่าเป็นชิ้นเล็กๆแทนค่ะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ ก็คือสลับการปรับเปลี่ยนเมนูให้มีความหลากหลาย เพิ่มปลา เพิ่มผัก เพิ่มอะไรที่มีคุณค่าทางอาหารมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็อย่างที่สามนะคะ ก็คือปรุงรสชาติตามความชอบของแต่ละคนค่ะ เพราะว่าแต่ละบุคคลนะคะ ก็จะมีความชอบในรสอาหารที่แตกต่างกันค่ะ อย่างเช่น ชอบหวาน ชอบเค็ม ก็ปรุงไปตามนั้นค่ะ แต่ก็ไม่ควรจะหวานจัดหรือว่าเค็มจัดนะคะ เพราะว่าผู้สูงอายุแล้วก็ไม่ควรจะรับอะไรที่มันมีรสจัดมากเกินไปค่ะ แล้วก็ลดปริมาณอาหารในแต่ละมื้อ ลองเปลี่ยนให้กินอาหารมื้อเล็กๆ แบ่งเป็น สี่ถึงห้า มื้อต่อวัน วิธีนี้จะช่วยให้กระตุ้นกระตุ้นให้ร่างกายนะคะ รับรู้ถึงการเวลาในการรับประทานอาหาร และจะอาจจะปรับให้รับประทานอาหารได้มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็คือเป็นภาวะทุพโภชนาการในผู้สูงอายุ ภาวะทุพโภชนาการนะคะ เป็นภาวะที่ร่างกายได้รับสารอาหารหรือพลังงานในปริมาณที่ไม่เหมาะสม โดยครอบคลุมทั้งภาวะโภชนาการต่ำ หรือภาวะที่ร่างกายได้รับสารอาหารที่จำเป็นไม่เพียงพอ ซึ่งอาจส่งผลให้มีน้ำหนักตัวน้อย หรือว่ารู้สึกอ่อนเพลียตลอดเวลาค่ะ การป้องกันนะคะไม่ให้เกิดภาวะทุพโภชนาการในผู้สูงอายุค่ะ หนึ่ง จัดเตรียมอาหารให้เลือกรับประทานอาหารที่หลากหลาย เพื่อให้ได้รับประทานอาหารและเพื่อให้ได้รับสารอาหารและพลังงานที่เพิ่มขึ้นค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือเพิ่มคุณค่าของอาหารในแต่ละมื้อที่รับประทาน อย่างที่สาม หลีกเลี่ยงอาหารหรือเครื่องดื่มที่ไม่มีคุณค่าทางโภชนาการ เช่น ชา กาแฟ น้ำอัดลม เพราะจะทำให้รู้สึกไม่อยากรับประทานอาหารต่อค่ะ สี่นะคะก็คือการรับประทานอาหารเสริมเพื่อช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารชนิดต่างๆในปริมาณที่เพียงพอเช่นวิตามินและเกลือแร่ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะวันนี้ก็ได้รับเนื้อได้รับความรู้จากโภชนาการสำหรับผู้สูงอายุจากหนูไปไม่มากก็น้อยใช่ไหมคะก็ขอบคุณนะคะที่รับฟังค่ะขอบคุณค่ะ